ถ้าเกิดให้พูดเลยจริงๆความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการ
ยังคงเป็นดราม่าที่หลายคนรอฟังคำตอบจากปากของนักแสดงหนุ่มชื่อดังไบร์ท วชิรวิชญ์กันอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียว เมื่อก่อนหน้านี้แฟนๆพากันจับตาดูพฤติกรรมผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มไบร์ทหลังแฟนคลับและชาวเน็ตต่างลงความเห็นว่าคุณเตยผู้จัดการส่วนตัวมีพฤติกรรมวางตัวไม่เหมาะสม พยายามใกล้ชิดกับศิลปินมากจนเกินพอดี จนโลกโซเชียลถึงขั้นตั้งคำถามว่ามี something กันหรือเปล่า ย้อนไปจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ดราม่าเกิดจากการที่กลุ่มแอนตี้แฟนของหนุ่มไบร์ทได้กล่าวหาว่าไบร์ทกำลังคบหาอยู่กับผู้จัดการส่วนตัวโดยมีการปล่อยภาพหลายๆมุมที่ผู้จัดการใกล้ชิดไบร์ทเป็นพิเศษจนกลายเป็นข่าวลือร้อนระอุขณะที่แฟนคลับของหนุ่มไบร์ทได้ออกมาโต้แย้งกรณีดังกล่าวโดยบอกว่าคุณเตยเป็นเพียงผู้จัดการเท่านั้นและทำหน้าที่ดูแลศิลปินอย่างดีรบกวนให้เกียรติทั้งคู่ด้วยซึ่งเรื่องราวดราม่าดูเหมือนจะคลี่คลายลงแต่ทว่าข่าวลือสะพัดขึ้นมาอีกจากงานที่หนุ่มไบร์ทเป็น brand ambassador และต้องเดินเลือกชมสินค้าแต่ด้านผู้จัดการส่วนตัวกลับมีพฤติกรรมการวางตัวชวนให้แฟนคลับสงสัยเพราะพยายามอยู่ใกล้ชิดกับหนุ่มไบร์ททั้งยังมีการหยิบจับเลือกเสื้อไปพร้อมกับนักแสดงหนุ่มจนทีมงานต้องเข้ามาสะกิดให้ถอยออกมาเมื่อคลิปวิดีโอดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นไวรัลดราม่าทันทีซึ่งเหล่าแฟนคลับและชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายมีทั้งฝ่ายที่มองว่าเป็นเรื่องงานผู้จัดการก็ต้องดูแลศิลปินใกล้ชิดเป็นปกติอยู่แล้วขณะที่อีกส่วนก็มองว่าเกินไปมากไม่เคยเห็นผู้จัดการคนไหนทำแบบนี้เลยในขณะที่บางส่วนขุดภาพโมเมนต์ที่มองว่าผู้จัดการมีพฤติกรรมวางตัวไม่เหมาะสมรวมไปถึงยังตั้งข้อสังเกตว่าบางวันทั้งคู่ใส่ชุดที่สีเข้ากันอีกด้วยเป็นความบังเอิญหรือตั้งใจแต่งชุด match กันกันแน่นอกจากนี้มีแฟนคลับต่างชาติถามหาความกระจ่างจากเรื่องราวทั้งหมดโดยแฟนคลับของหนุ่มไบร์ทต่างมาแสดงความคิดเห็นว่าทางต้นสังกัดต้องเข้ามาจัดการแก้ไขเรื่องนี้ด่วนพร้อมยื่นข้อเสนอว่าหากไม่เปลี่ยนตัวผู้จัดการดาราก็ให้ทางคุณเตยปรับปรุงพฤติกรรมใหม่ล่าสุดหนุ่มไบร์ทได้ออกมาเปิดใจถึงกระแสดราม่าดังกล่าวแล้วโดยบอกว่าความสัมพันธ์ของตัวเองกับผู้จัดการเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นส่วนเรื่องที่คนเข้าใจผิดยืนยันได้เลยว่าไม่เป็นความจริงแน่นอน 100% ใน part ของการทำงานตัวเองไม่เคยมีระยะห่างว่าฉันเป็นศิลปินฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือทีมงานจึงสนิทกันอยู่แล้วส่วนเรื่องการเปลี่ยนผู้จัดการนั้นหนุ่มไบร์ทบอกว่าไม่เชิงเปลี่ยนแต่เพราะตอนนี้กำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเอง contact ที่เปลี่ยนใน IG จึงเป็น contact ทีมใหม่ที่เซตขึ้นมาพร้อมกันนี้เจ้าตัวยังเผยถึงสาเหตุที่ไม่ต่อสัญญากับ GMMTV เพราะนอกจากเป็นศิลปินแล้วก็อยากทำค่ายเป็นของตัวเองด้วยที่ผ่านมา 5 ปีต้องขอบคุณ GMMTV ที่ให้โอกาสถ้าไม่มี GMMTV ก็คงไม่มีไบร์ท วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอน
ถ้าเกิดให้พูดจริงๆความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยแหละครับก็เป็นศิลปินกับผู้จัดการเนาะแล้วก็ในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันผมยืนยันได้เลยว่าไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับ 100% ผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะผู้จัดการหรือทีมงานไม่ว่าจะในธุรกิจส่วนตัวผมเองหรือว่าทีมงานที่เราทำงานกันใน part บันเทิงเนี่ยครับผมไม่เคย เขาเรียกอะไรจะต้องมีระยะห่างว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นศิลปินนะคุณเป็นคนทำงานผมมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรา ก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตามไม่ได้เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับจริงๆคือตอนนี้ผมกำลังที่จะเหมือนก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกันครับตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเองครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละก็ทาง contact ที่ผมเปลี่ยนใน IG ก็จะเป็น contact จากทีมใหม่ของผมคือตอนนี้เราก็มีการเซตทีมขึ้นมาแล้วแล้วก็อย่างพี่แอมที่เห็นใน IG ผมก็เป็นคนของทีมใหม่แล้ว
ตอนนี้ก็คือไม่ต่อสัญญาช่องถูกไหมคะไบร์ท
ครับก็หมดสัญญาผมหมดสัญญากับทาง GMMTV แล้วตอนนี้ก็ได้ออกมากำลังจะได้ออกมาทำเองครับ
ตอนนี้ก็คือหมดแล้วหรือยังคะหรือยังไม่หมด
อีก2วันครับอีก2วันหมดแล้วครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณ GMMTV ครับขอบคุณพี่ถามากๆที่ คือถ้าไม่มี GMMTV ไม่มีพี่ถาก็คงไม่มีไบร์ท วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอนครับก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมในตลอดและเวลา5ปีที่ผ่านมาเลยครับแต่หลังจากนี้ผมก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเหมือนเดิม
มันตัดสินใจนานไหมอะคะไบร์ทกว่าจะ
ครับ นานครับนานครับผมว่า มันเป็น ก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าในวัย 26 ปีผมเริ่มที่จะอยาก เหมือนขยับ step ไปนอกจากที่จะเป็นแค่ศิลปินผมอยากที่จะทำค่ายเป็นของตัวเอง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ